สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกๆท่านนะคะค่ะ เที่ยงแล้วน้อยก็ได้ทำการ เอาอาหารให้เด็กนะคะเนี่ยคือเมื่อคืนนะคะ น้อยได้ถ่ายคลิปไว้นะคะ เด็กๆก็จะได้อยู่ในกรงผ้านะคะ เพราะว่าเอามาวันแรกเด็กๆมุดออกกรงที่เป็นตาข่ายได้นะคะ เนี่ยค่ะ น้อยก็เอาบรรยากาศตอนกลางคืนมาให้ทุกท่านได้ชมค่ะ เนี่ยก็จะเป็นกรงพี่ๆนะคะค่ะ กรงพี่ใหญ่แล้วก็กรงน้องค่ะ จะอยู่ตรงนี้ค่ะ กรงน้องก็จะเป็นกรงผ้าข้างในนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะมีพัดลมเป่าข้างล่างให้นิดนึงค่ะ ช่วงที่ มันร้อนนะคะตอนที่มันร้อนนะคะ ช่วงนั้นนะคะ เนี่ยค่ะ ช่วงวัน ประมาณเกือบเที่ยงนะคะ ก็เอาเด็กๆมาป้อนนมอีกแล้วนะคะ ป้อนนมอีกแล้วค่ะ บางตัวน้องก็จะกินเองนะคะ เด็กๆก็จะกินเอง แต่บางตัวน้อยก็เอามาป้อนเองเนี่ยที่น้อยจับไม่ใช่จับแรงนะคะ จับเบามากนะคะ แต่ว่าดูเหมือนน้อยจะจับน้องแรงใช่ไหมคะ ไม่เลยค่ะ น้อยจับเบาๆนะคะ ทุกท่านจะเข้าใจน้อยผิดนะคะ เนี่ยค่ะด้วยที่ดูแล้วเหมือนจับน้องแรงดูแล้วทำน้องแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่นะคะ น้อยก็ จับน้องอย่างทนุถนอมนะคะ น้อยก็กลัวน้อง เจ็บเหมือนกันค่ะ ก็สงสารเขาเหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ กินเก่งนะคะ เริ่มจะกินเก่งแล้วค่ะเนี่ยตัวสีเทาๆค่ะ เป็นตัวเมียค่ะ จะกินเองนะคะ จะกินเองค่ะ กินเองก็กิน โอ้โหดูอย่างอร่อยเลยนะคะ เมื่อกี้ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าเนี่ยค่ะก็จะเป็น เด็กผู้ชายนะคะเนี่ยค่ะ น้อยออกมาป้อนนมป้อนอาหาร อันนี้คือไม่สำลักนะคะ ไม่สำลักน้อยดูจังหวะการป้อน น้องอยู่นะคะ ดูจังหวะอยู่นะคะ ทุกท่านไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ น้อยดูแลน้องอย่างดีนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงว่าเอ้ยเดี๋ยว น้องสำลักกลืนทันไหมหายใจทันไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะน้อยก็ค่อยๆบีบนะคะ บีบสลิงนะคะ ค่อยๆบีบลงไปให้น้องได้กลืนได้ค่อยกินอย่างเงี้ยนะคะ ก็จับเบาๆนะคะ เนี่ยค่ะ บางท่านอาจจะมองเห็นว่า อาจจะมองว่าทำรุนแรงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะน้อยบอกเลยว่าไม่นะคะ ไม่ค่ะ น้อยก็เป็นห่วงเด็กๆเหมือนกันค่ะ รักเด็กๆเหมือนกันค่ะ ทุกท่านไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ คลิปนี้ก็จะเป็นการป้อนอาหารเด็กนะคะ จับขึ้นมาเหมือนจับแรงใช่ไหมคะ <laughs> ไม่นะคะ ไม่นะคะ จับเบาๆค่ะ เพียงแค่มือเราใหญ่นะคะ มือเราใหญ่แบบ มองไปก็เลยเหมือนว่าจับแรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะช่วงที่น้อยทำคลิปก่อนหน้านั้นก็เอาน้องมาป้อนอีกแล้วนะคะเอาน้องเข้าไปนอนแล้วค่ะแล้วให้น้องเข้าห้องน้ำแล้วค่ะ เด็กๆก็กินอิ่มนอนหลับสบายแต่ว่า ยังแบบ แอบๆออกจากกระโจมอยู่ค่ะแอบๆมายังเหมือน กลัวๆอยู่อย่างงี้ค่ะแต่น้อยก็ได้บอกเขาว่าไม่ต้องกลัวแล้วมาอยู่กับแม่น้อยก็ถือว่าโชคดีที่สุดแล้วจะดูแลให้ดีที่สุดแล้วก็แม่น้อยจะเป็นสะพานบุญให้กับเด็กๆนะให้กับหนูนะไม่ต้องเป็นห่วงนะ แม่น้อยก็คุยกับเด็กๆนะคะเนี่ยค่ะหมิวน้อยของแม่น้อยค่ะเอาออกมาอีกแล้วค่ะ ก็รักนะคะรักแล้วก็ห่วงเขาค่ะเดี๋ยวโตสักพักนู่นล่ะค่ะถึงจะพาไป ให้ คุณหมอเช็คนั่นนู่นนี่ให้นะคะ ก็กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีที่มีเมตตา ที่จะให้น้องไป หยอดเห็บหมัดบ้างนะคะไปถ่ายพยาธิบ้างอย่างนี้นะคะก็ขอให้ท่านมีแต่สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ เฮงๆรวยๆมีแต่ความสุขความเจริญนะคะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านสมความมุ่งมา่ปรารถนาค่ะ แล้วก็ทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ดูคลิปเด็กๆบ้านสามบุญด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเนี่ยค่ะ ดูเหมือนจะทำแรงใช่ไหมคะแต่ไม่เลยค่ะน้อยก็เป็นห่วงเด็กๆเหมือนกันค่ะเพียงแค่ว่าน้อยนะอยากให้เขาได้กินอิ่มเต็มที่ค่ะ ไม่ได้ทำร้ายเขาให้รุนแรงนะคะไม่ได้ทำร้ายน้องนะคะ ไม่ได้ทำให้น้องเจ็บปวดค่ะมีแต่รักแล้วก็สงสารน้องนะคะเนี่ยค่ะ มีแต่อยากให้น้อง ได้กินอิ่มนะคะกินอิ่มนอนหลับสบายค่ะ วันนี้ก็หาเห็บหมัดให้เด็กๆค่ะหาเห็บหมัดให้น้องค่ะก็ได้ตัวสองตัวอยู่ค่ะ ก็เอาออกมาทีไรก็จะต้องดูเห็บหมัดด้วยอย่างนี้นะคะ บางทีน้อยก็หาไม่เจอนะคะบางทีก็หาไม่เจอค่ะ แต่บางทีมันก็ไต่ออกมาก็ทำให้น้อยเห็นอย่างนี้นะคะก็ช่วย ฆ่าเห็บหมัดไปบางส่วนอย่างนี้นะคะ กินอิ่มมากเลยค่ะอร่อยด้วยนะคะเริ่มจะชินกับอาหารรสชาติ ใหม่ๆจากแม่น้อยได้แล้วค่ะ วันนี้อากาศที่บ้านก็อบอ้าวนะคะไม่มีฝนค่ะแดดตอนเช้าแรงแรงแรงมากเลยค่ะ แรงจริงๆค่ะ ตกเย็นมาก็ เมื่อวานนี้ตกเย็นมาก็ไม่มีฝนค่ะไม่มีฝนวันนี้ก็น่าจะไม่มีฝนเหมือนกันค่ะดูแล้วค่ะ ก็ทำให้อากาศร้อนมากเลย สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ